สำหรับมื้อนี้ก็ไก่บินเตรียมพร้อมนะครับ บริการทีมงานครับ นาเสือหลายครับมื้อนี้ ผ่านสินเชื่อโรงงานน้ำตาลนะครับ มื้อนี้ก็ใช้บริการไปอยู่ 600 กระสอบนะครับ ทีมงานเสี่ยพล เสี่ยอุเทน ใช้แล้วครับ ประทับใจ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้บ่ทันได้เอาไปปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ก็ผ่านสินเชื่อโรงงานน้ำตาลได้ ใช้บริการตราไก่บินไปครับ พี่น้องบ่ผิดหวังในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของผลผลิตนะครับ ฝากพี่น้องไว้ครับ ผ่านสินเชื่อโรงงานน้ำตาลสาเริง หรือจะได้ก็สอบถามรายละเอียดมาครับ ทีมงานไก่บินครับ 0899497441 ครับ มื้อนี้ก็ใช้บริการเสี่ยกรุงมันไปนะครับ กำลังถอดกระบะท้ายออกนะครับ เพราะนั้นสายพานขึ้นบ่ได้ ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องกำลังจะปลูกอ้อยฤดูกาลปีนี้นะครับ อ้อยก็ราคาดีนะครับ เพิ่มผลผลิตให้มันได้ครับ โดยการใช้มูลไก่อัดเม็ดตราไก่บินครับ หรือสอบถามสายตรงทีมงานมา 0899497441 ครับ